สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีครูปลายทางเรียนปลายทางทุกคนนะคะค่ะย้อนไปที่สัปดาห์ที่แล้วนะคะนักเรียน นั่งนิ่งๆลูก นะคะ วันนี้นะคะพบคุณครูสาวนีโชคสุชาตินะคะในวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีก็ขอย้อนที่สัปดาห์ที่แล้วนะคะเราเรียนรู้เรื่องของใบตองนะคะว่าใบตองนั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะวันนี้ เราไม่เรียนภาคทฤษฎีลูกเราจะปฏิบัติด้วยนะคะจะดู วิธีการประดิษฐ์ ครูให้ทำอะไรคะ ประดิษฐ์ของใช้จากใบตอง ของใช้จากใบตองนักเรียนนึกถึงอะไร คะ นึกถึงการทำกระทง เด็กๆคะ ไม่เอาลูกนั่งเฉยๆตอนนี้ครูสาวนีให้คะแนนแล้วสำหรับคนที่เตรียมพร้อม นะคะวันนี้ฝากคุณครูที่อยู่ปลายทางให้คะแนนเต็ม10คะแนนนะคะ10คะแนนในการตรวจวัสดุอุปกรณ์คุณครูตรวจก่อนแล้ว5คะแนน นะคะสำหรับคนที่ไม่มีนั้นคุณครูมีให้เพราะคุณครูหักคะแนนไปแล้วคุณครูสั่งล่วงหน้า1สัปดาห์ใช่ไหมลูก หนูฟังคุณครูก่อน เด็กๆฟังนะคะ ตั้งใจฟังนักเรียนปลายทางด้วย เวลาที่เราเรียนรู้เรื่องของงานประดิษฐ์ ใครยังคุยอยู่ ถ้าเราเรียนเรื่องงานประดิษฐ์ จำเป็นมากต้องมีวัสดุอุปกรณ์ ต้องเตรียมมา คุณครูจะให้คุณครูที่อยู่ปลายทางช่วยเขียนไว้บนกระดานพร้อมทั้งนักเรียนจดไว้ในสมุดสิ่งที่ต้องเตรียมว่ามีอะไรบ้าง คุณครูก็ให้นักเรียน ได้เตรียมพร้อมล่วงหน้าโดยที่ไปแจ้งผู้ปกครองไว้ล่วงหน้าแต่นักเรียนส่วนใหญ่ปฏิบัติหรือเปล่าลูก บางคนไม่ปฏิบัติไหนใครไม่ได้บอกผู้ปกครองเลย ใครไม่ได้บอกผู้ปกครองเลย ใครเพิ่งบอกเมื่อเช้า มีบางคนบอกเมื่อเช้า นักเรียนคิดว่าผู้ปกครองคุณแม่หรือคุณพ่อหาให้ทันไหมลูก หาให้ไม่ทัน บางคนต้องออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืดกว่าถึงโรงเรียน ถ้าบอกตอนเช้าคุณแม่จะหงุดหงิดแล้วก็เตรียมให้ไม่ทันเพราะฉะนั้นหนูต้องจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ไว้ล่วงหน้าเนิ่นๆนะคะ ถึงไม่ครบสัปดาห์3วัน4วันก็ยังดีลูกนะคะเสาร์อาทิตย์ก็ไปดูว่าเอ๊ะวันพฤหัส เราทำอะไรเราเรียนอะไรบ้างคุณครูสาวนีสั่งอะไรไป ค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะวันนี้คุณครูก็มี นะคะตัวอย่างของกระทงวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำกระทงสองแบบ นะคะ กระทงสองแบบแบบที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวให้พี่ช่างกล้องจับภาพให้ใกล้ๆนะคะแบบที่หนึ่งเป็น กระทงแบบมุมเดียว แบบมุมเดียวชนิดดุนก้น นะคะแบบมุมเดียวทำได้ไม่ยากนะคะ ดุนก้นขึ้นมา เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้ดูลูกคุณครูขอให้นักเรียนทำ แบบมุมเดียว1ชิ้น นะคะ1ชิ้นแบบ4มุมอีก1ชิ้น ถ้าใครทำได้ สำหรับคนที่มีวัสดุอุปกรณ์มาคุณครูให้ไปแล้ว5คะแนนเหลือ5คะแนนถ้าหนูทำได้เสร็จในชั่วโมงนี้รับไปเลยค่ะ10คะแนนเต็ม นะคะ ใครทำได้1ใบ รับไปแค่8คะแนนถ้าสวยงามนะคะต้องเน้นความสวยงามด้วย นะคะต้องสวยงามถ้าทำได้2ใบ2แบบให้10คะแนนเต็มเพราะให้คะแนนวัสดุอุปกรณ์ไปแล้วสำหรับคนที่เตรียมวัสดุมาไม่ครบคะแนนไม่ถึง10แน่นอนให้อยู่ในดุลพินิจของคุณครูที่อยู่ปลายทางด้วยนะคะฝากคุณครูให้คะแนนด้วย10คะแนน วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีใบตองที่ครูสั่งไว้ล่วงหน้า ถ้านักเรียนมีใบตองกล้วยตานีเอ๊ะเด็กๆคุยอะไรกันคะสิริเทพ เพื่อน จะลุมขอแต่สิริเทพ เพราะเขาเตรียมมาพร้อม ใครที่มีของมาพร้อมทุกคนก็จะมาลุมถึง มาขอเขาจะฟังคุณครูพูดคุณครูสาวนีไม่อยากบ่นสิ้นปีลูก เขาจะฟังครูพูดเพื่อนๆก็เป็นไงคะ คอยเรียกเขาเธอเราขอใบตองเธอเราขอไม้กลัดเธอมีกรรไกรไหม แล้วเพื่อนจะตั้งใจเรียนได้ไหมลูก นะคะ หนูต้องเตรียมล่วงหน้าที่ครูบอกแล้วฟังคุณครูก่อน วัสดุมีใบตองมีไม้กลัดใครหาไม้กลัดไม่ได้จะมีไม้จิ้มฟัน แล้วก็ตัดครึ่งก็ได้ ส่วนภาชนะทรงกลมคุณครูสาวนีลืมสั่งคุณครูก็เตรียมมาให้นักเรียนนะคะภาชนะทรงกลมเพื่อทำกระทง แบบมุมเดียวคุณครูมีให้ขอยืม ไปวางบนใบตองแล้วก็ตัดเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้ดูวิธีการทำว่าทำอย่างไรทำได้ไม่ยากลูกนะคะ ใช้ ไม้กลัดนะคะ ใช้มีด นะคะใช้มีดแต่คุณครูไม่ได้สั่งหนูสั่งเฉพาะกรรไกรเพราะห่วงความปลอดภัยนะคะใช้กรรไกรสำหรับตัดใบตอง นะคะมีไม้บรรทัดซึ่งหนูมีอยู่แล้วไม้บรรทัดดินสอสำหรับขีดนะคะแล้วก็ใบตองที่เตรียมมาควรจะมีผ้าคีริ้วสะอาดไว้เช็ดผ้าสะอาด นะคะ หลายคนน่ารักมากห้องนี้ขอชมเชยหนูเตรียมมาพร้อมเลย นะคะเตรียมกันมาครบเลยคุณครูก็ให้ไปแล้ว5คะแนนได้แล้วลูกครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งทำได้ไหมลูกได้เยี่ยมเลยลูกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้ดูหลังจากที่นักเรียนดูสไลด์เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เรามาศึกษาความรู้จากสไลด์ค่ะ นะคะวิธีการประดิษฐ์กระทงนะคะ การประดิษฐ์ ของใช้จากใบตองนะคะ การประดิษฐ์ของใช้จากใบตอง และเรียนจดเฉพาะหัวข้อลูกจดหัวข้อสำคัญเท่านั้นนะคะคุณครูไม่ได้จดทั้งหมดลูกวันนี้เน้นภาคปฏิบัตินะคะหัวข้อวันนี้คือการประดิษฐ์ของใช้จากใบตอง จะเริ่มให้คะแนนตั้งแต่นั่ง ตั้งแต่ปฏิบัติจนดูผลงาน ใครที่คอยเรียกเพื่อนให้เขาส่งใบตองให้บ้างขอไม้กลัดเขาบ้างก็จะถูกหักคะแนนแล้ว เพราะคุณครูรีบให้คะแนนก่อนแล้ว นะคะ การประดิษฐ์ของใช้จากใบตอง ถ้าหนูไม่ห่วงคุยคงจะเขียนเสร็จแล้ว นะคะคุณครูจะเปลี่ยนสไลด์แล้ว บางคนยังไม่ได้เปิดสมุดเลยลูกเอ้ย เขียนวันที่ทุกครั้งที่เรียนนะคะวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 25 ธันวาคมนะคะเป็นวันสำคัญยังไงของชาวคริสต์ลูกวันนี้คือวันคริสต์มาสนะคะ การประดิษฐ์ของใช้จากใบตอง 1นะคะ 1กระทงมุมเดียวดุลก้น ข้อ 1กระทงมุมเดียวดุลก้น นักเรียนคะอยู่ด้วยกันอย่าเอาเปรียบกันนะลูก บางคนนะคะเพื่อนมีอะไรมา แล้วก็หยิบของเขาถามเจ้าตัวเขาก่อนเขาเตรียมมาพร้อม นักเรียนต้องฝึกวินัยในตัวเองลูกฝึกความรับผิดชอบนะคะ ดูนะคะกระทงมุมเดียว ดุลก้น ไม่ต้องจดลูกดูต่อเลยนะคะ จดแค่ข้อ1กระทงมุมเดียวดุนก้นสไลด์ต่อไปไม่ต้องจดนะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะกระทงมุมเดียวแบบดุนก้นนั้นเป็นกระทงมุมนะคะ เป็นกระทงที่ใช้สำหรับใส่ดอกไม้ใส่ผัก และขนม หนูเคยเห็นเขาใส่พุทราเชื่อมไหมลูก ตามชนบทยังมีอยู่นะคะดีมากเลยลูกเขาใส่ขนมเล็กๆน้อยๆนะคะให้เห็นได้ชัดนะคะใส่ขนมที่มีปริมาณน้อยเพื่อให้ดูว่ามีปริมาณมาก นะคะให้ดูว่ามีของมากอ้าวบันทึกความรู้สไลด์นี้ วัสดุและอุปกรณ์ข้อ1ใบตอง นะคะ2ผ้าเช็ดใบตอง ข้อ3คัตเตอร์หรือมีดคุณครูไม่ให้หนูเตรียมมาให้คุณครูที่อยู่ปลายทางเตรียมมานะลูกนะคะเด็กๆไม่ต้องเตรียมนะคะ4ไม้กลัด นะคะ ข้อ3หนูเพิ่มกรรไกรด้วยลูก นะคะ ใบตองผ้าเช็ดใบตอง ข้อ3นะคะคัตเตอร์หรือมีดสำหรับคุณครูเด็กๆก็เตรียมกรรไกร4ไม้กลัดนะคะ คุณครูไม่คอยลูกครูจะไปแล้วนะคะ วันนี้เร็วมากเพราะว่าเราเน้น วิธีการปฏิบัตินะคะ มาดูวิธีการทำข้อที่1นักเรียนดู ลูกวางมือก่อนนะคะ ฉีกใบตองขนาดเท่ากัน2แผ่น เช็ดให้สะอาด ใบตองนะคะ ตอนนี้ลมแรง ใบตองที่เราเก็บมาจะเห็นว่าถูกฉีกเป็นริ้วๆใช่ไหมลูกแล้วก็มีฝุ่นจับมากเลยหนูต้องล้างให้สะอาดก่อน นะคะล้างเสร็จแล้วยังไม่พอต้องทำไมคะ กองทองต้องทำไมคะ เช็ด เช็ดให้สะอาดนะคะเช็ดฝุ่นออกให้หมดนะคะเช็ดให้สะอาด ตามภาพนี้ลูกนะคะค่อยๆเช็ดนะคะให้สะอาด หลังจากนั้นเดี๋ยวครูสาธิตให้ดูจริงลูกวางใบตอง ทางด้านอ่อนและด้านแข็ง นะคะ วางใบตองทางด้านอ่อนและแข็งสลับทางกันเข้าใจคำว่าสลับไหมลูก นะคะสลับทางกันแล้วก็ตัดให้เป็นวงกลม นะคะตอนนี้อาจจะนึกไม่ออกเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะคะ ต่อไป ข้อ3จับมุมตรงกลาง แล้วก็ดุนก้นขึ้นมาให้นูนเป็น